Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภักชีไลมุสิกค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องเทคนิคอ่านให้ไม่ลืมบทที่ 6 สุดยอดการอ่าน อ่านอีบุ๊กที่ช่วยให้อ่านได้มาก อ่านได้ไว และอ่านได้ในราคาถูก อีบุ๊กช่วยให้อ่านได้เยอะขึ้น การอ่านอีบุ๊กจะช่วยให้อ่านได้มากขึ้น 2 เท่า ตอนนี้หนังสือประมาณ 1 ใน 3 ที่อ่านอยู่ในรูปแบบอีบุ๊ก ถ้ามีฉบับอีบุ๊กมักจะเลือกซื้อฉบับอีบุ๊กมากกว่าฉบับพิมพ์เล่ม เครื่องมือในการอ่านอีบุ๊กคือ Kindle เป็นเครื่องมืออ่านของ Amazon จะอ่านหนังสือได้สะดวกขึ้นจนสามารถอ่านได้มากกว่าเดิมถึง 2 เท่า อุปสรรคของการอ่านหนังสือเป็นเล่มที่ไม่ใช่อ่านหนังสือที่บ้าน คือการพกพาไปอ่านในสถานที่อื่น แต่ถ้าเป็นอีบุ๊กเราจะมีหนังสือติดตัวมากมายให้อ่าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอีบุ๊กจึงเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวก ให้สำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือ
ข้อดีของอีบุ๊ก โดยเด่นที่สุดของอีบุ๊กคือพกพาสะดวก สามารถเก็บไว้ในระบบคลาวด์ได้ ง่ายต่อการจัดเก็บ เพราะเราไม่จำเป็นต้องพึ่งหนังสือหรือจัดหนังสือไว้เป็นระเบียบเป็นต้น ข้อเสียของอีบุ๊ก ข้อเสียที่เห็นได้ชัดของอีบุ๊กคือคุณไม่สามารถสแกนหรือเปิดหนังสือแบบผ่านๆเพื่อทำความเข้าใจภาพรวมของหนังสือได้เวลาไม่กี่วินาที
อ่านหนังสือแบบเป็นเล่มและอีบุ๊กเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด โดยเลือกอ่านหนังสือเป็นเล่มให้จบก่อน จากนั้นจึงค่อยอ่านอีบุ๊กที่อยู่ในเครื่องคินเดิล ที่สำคัญ การอ่านหนังสือเป็นเล่มที่อยากอ่านที่สุดในทันที ช่วยให้อ่านแล้วจำได้ไม่ลืม นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมการอ่านหนังสือทั้งแบบเป็นเล่มและอีบุ๊กจึงช่วยให้คุณได้ประโยชน์สูงสุด วิธีเลือกซื้อเครื่องคินเดิลและเคล็ดลับอื่น ๆ ในการใช้งาน เทคนิคการอ่านหนังสือด้วยคินเดิลของคบะสวะ ในกรณีที่ไม่มีเครื่องคินเดิล คุณสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Kindle ผ่านทางสมาร์ทโฟนหรือเครื่องแท็บเล็ตเพื่ออ่านอีบุ๊กก็ได้
ระหว่างเครื่องคินเดิลรุ่นเปเปอร์ไวท์กับรุ่นไฟแบบไหนดีกว่ากัน เปเปอร์ไวท์เป็นเครื่องอ่านอีบุ๊กรุ่นจอขาวดำ มีน้ำหนักเบามาก ส่วนไฟล์ไปฟิน รุ่นจอสีดำมีคุณสมบัติมากมาย เช่นถ่ายรูปและเล่นอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกับแท็บเล็ต แต่มีข้อเสียตรงที่เครื่องค่อนข้างหนัก ฟังก์ชันเน้นข้อความของเครื่อง Kindle ฟังก์ชันเน้นข้อความมีไว้เพื่อให้ผู้อ่านสามารถป้ายข้อความที่อยู่ในอีบุ๊กได้เหมือนกับอ่านหนังสือเป็นเล่ม
อ่านนิยายฟรีผ่าน Kindle นอกจากหนังสือที่ต้องเสียเงินอ่านแล้ว Kindle ยังมีหนังสือฟรี โดยเฉพาะหนังสือประเภทนิยายให้ดาวน์โหลดอยู่มากมายครับ คุณสามารถหาอ่านวรรณกรรมระดับคลาสสิกของญี่ปุ่นได้แบบไม่ต้องเสียเงินเลย เคล็ดลับที่ช่วยให้อ่านหนังสืออีบุ๊กฟรีบน Kindle เคล็ดลับที่ว่าคือการสมัครเป็นสมาชิก อเมซอนไฟอัจฉริยะมันก็คือบริการรูปแบบหนึ่งของเว็บไซต์อเมซอนที่ให้สิทธิพิเศษกับสมาชิกที่เสียเงินค่าสมัคร ไม่ว่าเป็นบริการจัดส่งฟรีแบบไม่จำกัด ส่วนลดพิเศษที่สำคัญ คุณยังดาวน์โหลดอีบุ๊กที่เข้าร่วมรายการได้ฟรีอีกเดือนละหนึ่งเล่ม
สวัสดีครับ ผมนายนาธาสุร วิธีอ่านอีบุ๊กโดยไม่ใช้เครื่อง Kindle เราสามารถอ่านอีบุ๊กของ Kindle โดยไม่จำเป็นต้องมีเครื่อง Kindle ขอแค่มีเครื่องสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตคุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Kindle มาไว้ในเครื่องเพื่อให้อ่านอีบุ๊กของ Kindle ได้ สรุปอีบุ๊กสะดวกสบายกว่าหนังสือเป็นเล่มตรงที่อีบุ๊กสามารถพกพาได้ง่ายกว่า และหนังสืออีบุ๊กสามารถขีดเขียนบนข้อความได้ง่ายกว่าหนังสือเป็นเล่มและไม่ต้องมีพื้นที่ให้มากสำหรับหนังสือที่ไม่ใช้แล้ว และสามารถดาวน์โหลดได้ง่ายในแอปพลิเคชัน Bookstore กลุ่มของเราจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณที่ให้ความสนใจการนำเสนอของพวกเราครับ ขอบคุณมากครับ